รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนูนิ่งนิ่งมาแล้วค่ะ สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All หลากคอลเลคชันถูกใจ ใครๆ ใส่แล้วต้องดีด นิ่งๆ ออนไลน์ ดอทคอม ดูรายการ The Animal Lulla พร้อมร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆ เพียงรอถ่ายภาพ Lucky Code แล้วส่งภาพพร้อมชื่อมาได้ที่ ไลน์ Official at นิ่งนิ่งส่วนรางวัลประจำสัปดาห์จะเป็นอะไร ติดตามได้ท้ายรายการค่ะ
เอาละค่ะ ได้เวลาวางถ้วยกาแฟ แล้วหันมานำเสนอสถานที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงกันดีกว่า กับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ นิ่งๆ เดี๋ยวนี้เรามาสายดึกกันนะลูก อย่ามาง่วงนะ บอกเลย ทุกคนคะ ก่อนที่สัปดาห์นี้นะคะ มีจะพาไปเที่ยวเนี่ย มีขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับภาพยนตร์สำหรับคนรักสัตว์กันก่อนใจเย็นๆ เรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าวันก่อนเนี่ยมีได้เห็น teaser แซบๆแรปๆนะคะ โอ้โห จะบอกว่าหนังหน้าอย่างเนี้ย ไม่พลาดเรื่องนี้แน่นอน โอ้ยอย่าเพิ่งลูก ขอมีนำเหนอเรื่องนี้ก่อน
ช่วงเรื่องนอกกรง
What is the meaning of life? Are we here for a reason? Is there a point to any of this? And why does food taste so much better in the trash?
เรื่องนอกกรงสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอ หนังน่าดูสำหรับคนรักสัตว์ นั่นคือ A Dog's Purpose
For me, it all began with a boy. His name was Ethan.
Bailey, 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 Bailey.
My name was Bailey, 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 Bailey.
No! Come on, Bailey, do it.
What does he want from me?
Get out. Get out.
สำหรับเนื้อหาของ A Dog's Purpose ก็จะเป็นภาพยนตร์ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของเบลลี่ สุนัขแสนรู้ ที่วันหนึ่งมันได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวอันแสนอบอุ่น จนกลายเป็นเพื่อนรักสุดซี้ของลูกชายคนเดียวในครอบครัว และเมื่อเด็กชายเติบโตกลายเป็นหนุ่ม เจ้าเบลลี่ก็ได้จากไป แต่แล้วมันก็ได้กลับมาหาเด็กชายอีกครั้ง
I was back. I didn't have a... I'm a girl?
Good girl, good girl.
I had a new purpose. I was needed again. And again. And again.
Hi, you.
With each new life, I was learning a new lesson. Hmm, have we met before?
Where did you find that? Okay, ready? Go!
แค่หนัง ตัวอย่าง
I tried to make sense out of all the things I'd seen.
ก็บอกได้ ทันทีว่า A Dog's Purpose เป็นภาพยนตร์แสดงความผูกพัน
Was there a point to this journey of mine? And how did bacon fit in?
ระหว่างคนกับสัตว์สี่ขา ดังนั้น งานซึ้งต้องมา งานดราม่าจนปาดน้ำตาต้องมี
I tried to make sense out of all the things I'd seen. Was there a point to this journey of mine? And how did bacon fit in? If I can get you licking and loving, I have my purpose.
หากใครอยากชม เตรียมวางคิวสำหรับต้นเดือนหน้าให้ว่าง แล้วพาคนรักหัวใจสี่ขา ไปชมกันนะคะ
โอ้ย น่าดูมากมากกับเรื่องเนี้ยหนมพร้อม ตั๋วก็พร้อม นิ่งๆพร้อมไหมลูก ทุกคนดูนิ่งๆไม่พร้อมมากๆเลยอ่ะ ยังอีก ถ้ายังเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปเที่ยวเลยนะ งั้นเอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้มีให้นางงีบไปแป๊บนึง นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาปลุกนางกันใหม่ อเมริกาโน่ไหมคะลูก ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคนมาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขาก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
สนับสนุนการละลาโดย
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
ดูรายการ The Animal Lulla พร้อมร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆเพียงรอถ่ายภาพ Lucky Code แล้วส่งภาพพร้อมชื่อมาได้ที่ ไลน์ Official at นิ่งนิ่งส่วนรางวัลประจำสัปดาห์จะเป็นอะไร ติดตามได้ท้ายรายการค่ะ
ให้เวลานางงีบมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะคะทุกคน แต่เมย์ก็ยังเห็นวี่แววของความสงัด ความรสไม่เกิด ทำไงดีคะ ถ้ายังคงหลับแบบนี้ เดี๋ยวมีแอมขอพาเที่ยวเอง ไม่ทันแล้วมีบอกทุกคนแล้วว่าเดี๋ยวมีพาเที่ยวเอง นิ่งๆไม่ต้องไปสัปดาห์นี้ <laughs> ไม่ทันแล้วนิ่งๆอย่ามาร้องขอ เดี๋ยววิ่งนี้มีจะเที่ยวเองแบบลอยตัวสบายๆแบบว่าไม่ต้องมีอะไรจะมาไม่มีไม่ต้องไม่ต้องไปอยู่บ้านโว้ เดี๋ยวมีพาเที่ยวเอง จะบอกให้ค่ะว่าสถานที่สัปดาห์นี้นะคะถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบุรี ไม่ไม่ มีก็ไม่ได้ทิ้งหนูนะ เอางี้ เดี๋ยวมี จะเซตหน้า Line Official Stand by ไว้ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะ FaceTime กัน โอเคนะ สัปดาห์นี้ให้หนูได้แค่นี้จริงๆ ไม่ต้องมาทำเป็นใกล้ชิด อย่ามารักกันตอนนี้ มันไม่ทันจริงๆ ไม่ทันค่ะ ไม่ต้องทำ
สำหรับสถานที่ที่มีแอมจะมาแนะนำในครั้งนี้ ที่นี่คือ The Field Animals Dream สวนสัตว์แห่งแรกในเพชรบุรี ที่เรียกได้ว่าเป็นทุ่งแห่งความฝัน เพราะทั่วทุกพื้นที่จะเต็มไปด้วยสัตว์มากมายน้อยใหญ่ ที่พร้อมใจกันออกมาต้อนรับ และสร้างความสุขให้แก่นักท่องเที่ยว สำหรับ The Field Animals Dream จะมีน้องสัตว์อะไรให้มีแอมได้สัมผัส และนำภาพไปเย้ยหยันหนูนิ่งๆกันบ้าง มาติดตามกันเลย
ว้าว และจุดที่มีแอมอยู่นะตรงนี้ที่พาทุกๆคนมาละละเป็นจุดแรกนะคะ ก็คือศาลาปลาคาร์ฟค่ะ ปลาทั้งหมดเนี่ย ที่เขากระจายกระจายอยู่นะคะ พอมีมนุษย์สวยๆนะคะ โดยเฉพาะแบบนี้เนี่ยเดินมานะคะ ทุกตัวก็จะมารวมกันจุงอยู่ตรงนี้ค่ะ และทุกตัวก็จะทำเหมือนกันหมดเลยนั่นก็คือ อ้าปาก จุดนี้กิจกรรมที่เขาจะให้ทำนะคะ นั่นก็คือการให้อาหารเขานั่นเอง อุ้ยลืม ลูก ลืมไปว่าเราไลฟ์ค้างกันอยู่ อุ้ยตายเรายังนั่งรออยู่หน้าจอจ้ะ นิ่งๆจ๋า ตอนนี้มีอยู่ที่ศาลาปลาคาร์ฟลูก ซึ่งศาลาเนี้ยนะ มีปลาเยอะมากเห็นไหมเออ นี่นี่มิจะมีอาหาร อันนี้เป็นอาหารของเขาเห็นไหมวิธีการให้นะคะ เราก็ต้องเขย่านะอย่างเงี้ยลูก เออ แต่น้องปลา เขากระเด็นน่ะ นิ่งๆดูเอา นิ่งๆเดี๋ยวเราจบกันที่การให้อันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมีพาหนูไปดูอย่างอื่นบ้าง โอเคปะโอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราให้นี้แล้วเราพอละ ออกไปตรงนี้ ก็ต้องอยู่ตรงนี้ อันนี้คือนกฟลามิงโกทุกคน สีสันสวยมาก นกฟลามิงโก้ตัวที่สีเข้มๆเนี่ยคือตัวที่ยังโตไม่เต็มวัย ส่วนตัวที่เป็นชมพูอ่อนๆแล้วยิ่งอ่อนมากเท่าไหร่แปลว่ายิ่งโตเป็นสาวเท่านั้น รู้แค่นี้จริงๆ เฮ้ย จุดร่มรื่นตรงนี้คืออะไร
ด้านหน้าของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดพันธุ์พวกพันธุ์ wood duck นะครับ แล้วสีสันด้านบนขึ้นมาที่เราเห็นเป็นใบๆสีสันสวยงาม
ที่สีเยอะๆ
ใช่ครับนั่นเป็นเป็ดแมนดารินนะครับ
เป็ดเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีการว่ายน้ำแล้วก็เดินอย่างฟรีๆแถวๆโซนนี้ ถือว่าใกล้ชิดมากๆ จุดนี้ที่มีอยู่ นกนานาพันธุ์ ได้ยินไหมคะ เสียงดังมาก
นกในนี้มีกี่สายพันธุ์คะ
ครับตรงนี้ก็จะมีเป็นนกแก้ว
โอ้
sun conure นะครับ ก็จะเป็นนกพิราบหางแพนนะครับ
ซันคานัวอ๋อ
ที่มีจะมีไก่ต๊อกนกยูงอินเดีย เขาก็จะเชื่องกับคน
แล้วเด็กๆที่มาค่ะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่มาแล้วมาเจอแบบนี้ค่ะ
ครับ
เขาจะตกใจกันไหมคะ
ก็เป็นบางคนแต่ว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับ ในเรื่องของสิ่งของมีค่าต้องบอกก่อนว่านกเนี่ยปกติธรรมชาติของนกแก้วนะครับนกแก้ว
อืม
sun conure ชนิดนี้เป็นนกที่ชอบของแวววาวของมีค่าของเราเช่นเครื่องประดับ เพชรแหวนสร้อยคอนาฬิกาต่างๆต่างหูนะครับพวกนี้ชอบของมีค่า
ตาย
อ่า
อ๋อแต่ว่านกเขาชอบพี่มากเพราะว่าทั้งหูทั้งคอทั้งมือนี่นิ้วนี่แน่นเลยนะคะแต่ว่านกจะไม่สามารถแยกออกได้ว่าสิ่งที่มีใส่เป็นของจริงหรือว่าของปลอม <laughs> อยากให้นกเกาะทุกคนแบบเยอะๆไหมคะเพื่อที่จะได้ภาพสวยๆกลับบ้านมีมีวิธีแนะนำรอดูนะคะอ่ะเด็กๆดูแลตัวเองกันก่อน ดูแลตัวเองกันก่อนโอ้อ่ะทุกคนดูดู เร็วเร็วเร็ว เชื่อสิว่านกตัวเมียเยอะเมียอย่างดันก็ยังเหงาเหงากันไป เด็กๆหาอาหารอยู่ตรงนี้ลงมาสิลูกขาตรงหัวไม่มีนะคะลูกขาหนักหัวมากทุกคนลงมาลูก นิ่งๆนิ่งๆเห็นไหมลูกความตะกละเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หมานะลูกนกก็มีค่ะลูกค่ะ เห็นไหมแล้วก็กินอย่างสนุกสนานเลยอ้าวลูกลูกไม่เห่าได้ไหมล่ะ เห่าทีเดียว ดีแล้วนะคะที่มีไม่เอาหนูมา ถ้ามีเอาหนูมาเนี่ยพูดเลย นกเหล่านี้จะไม่กล้าเข้ามาหามีแบบนี้ไม่ตกใจลูกโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้แม่ พี่โปรดิวเซอร์ช่วยบอก editor นะคะ before after ให้ด้วยว่าก่อนเข้ามาผมสวยมากดูตอนนี้สิคะและนางก็ไม่ไปด้วยเห็นไหม สลัดซ้ายสลัดขวา ถามว่านางหลุดมะ ไปแล้วอ่ะเออ แต่ว่าพอไปปุ๊บทิ้งอะไรไว้ เป็นขี้ มาผมยุ่งหมดเลย ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคนมาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขาก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
ดูรายการ The Animal Lulla พร้อมร่วมสนุกกับกติกาง่ายๆ เพียงรอถ่ายภาพ Lucky Code แล้วส่งภาพพร้อมชื่อมาได้ที่ ไลน์ Official at นิ่งนิ่งส่วนรางวัลประจำสัปดาห์จะเป็นอะไร ติดตามได้ท้ายรายการค่ะ
และจุดที่มีแอมอยู่ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าจุดอะไรคะพี่ลุง
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นตู้ฟักไข่ครับตู้ฟักไข่ไก่ทุกหนึ่งชั่วโมงลูกจะต้องเข้ามาดูว่าไข่ฟองไหนที่ลูกเจี๊ยบฟักไม่ออก
หุยทำไมตู้นี้ไข่ใหญ่มาก
ครับตอนนี้เป็นไข่หงส์ไข่เป็ด แล้วก็ไข่ไก่
ไข่ไก่แล้วอายุของการฟักแบบนี้นะคะกี่วันคะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบวันระยะเวลาการฟักไข่ในตู้ฟักนะครับ
ในมือพี่ลุงก็คือ
เป็นลูกไก่ที่กำลังจะฟักนะครับตรงนี้จังหวะที่การฟักถ้าเปลือกไข่หนาแล้วลูกไก่หมดแรงถ้าเจอเคสนี้ถ้าเราไม่ช่วยลูกไก่อาจจะตายได้
แล้วแล้วอันนี้คือเคสที่
นี่คือเรามาเจอแต่ว่า
ออกไม่ไหว
ออกไม่ไหวเราก็จัดการช่วยแกะ
วิธีการช่วยยังไงคะแกะ
ครับแกะเดี๋ยวเราก็ค่อยแกะ
พี่ลุงบอกว่าค่อยๆแกะออกมา
จะค่อยๆอ่า นี่เป็นการช่วยชีวิตลูกไก่นะครับ
ตื่นเต้น
ถือ
ห้ามตกนะลูกห้ามดิ้นอุ้ยตายแล้ว
อ่า
อันนี้เป็น
การถ่ายของเขาไม่เป็นไร
แล้วเราต้องช่วยเขายังไงต่อคะ
หลังจากเชื้อแกะเปิดไว้หนึ่งชั่วโมงเราเข้าตู้อบนะครับ
นิ่งๆนิ่งๆดู เอ๊ะนี่เป็นลูกกระต่าย นิ่งๆสนใจหน่อยอย่าอิจฉา น่ารักมาก พี่ลุงหาวิธีการจับกระต่ายที่ถูกต้อง
ไหม อ่าปกติแล้วกระต่ายนะครับถ้าเด็กๆน้องๆหนูๆบางคนไม่รู้คิดว่าจับหูหูยาวๆเนาะจับหูดีกว่าแต่หารู้ไหมว่าตรงนั้นคือเส้นส่วนที่เป็นเส้นเลือดเยอะที่สุดเลยถ้าจับหูแล้วกระต่ายดิ้นเส้นเลือดฝอยแตกนะครับเป็นอันตรายอีกนะครับแบบนี้จับที่คอครับจับหนังที่คอให้อย่างนี้เลย
อืม ตอนนี้มีแอมอยู่ที่ไก่ขนฟู <laughs> ขนฟูจ้า พี่ลุงขาทำไมขนฟูบางส่วนนะคะ
อ่าตรงนี้อ่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ที่เราบอกให้บ่งบอกถึงเพศได้ด้วย
ค่ะ
ถ้าเพศเมียเพศเมียขนตรงบริเวณตรงคอจะไม่มีนะครับ อ่าถ้าเพศผู้ขนตรงคอก็จะเต็มนะครับ
โอ้ ใครเป็นคนสรรสร้างว่าคอต้องแหว่งคะ
<laughs> เป็นพฤติกรรมของเป็นพันธุ์สัตว์ของเขาอยู่แล้ว
ถัดมาข้างๆค่ะพี่ลุง
Prairie dog หรือกระรอกดินนั่นเองใช่ครับ
Prairie Dog เนี่ยคือเอ่อสายพันธุ์มา gen เดียวกับพวกหนูหนูน้องหนูป่ะคะ
ใช่ใช่ตระกูลเดียวกันคนนี้พฤติกรรมหลักของเขาที่สวยงามคือจะชอบยืนสองขานานๆเวลาดูแบบว่าหาอาหารด้วยอะไรด้วยครับ
อ่ะ อุ้ย หายไปเลยอ่ะ สนุกดีนะเด็กๆมาต้องชอบแน่ๆเลย นิ่งๆคงอยากเห็นนะเนาะ <laughs> โชว์ลูกก่อนอย่าเพิ่งเบื่อนะทุกคนคือไม่ได้เอาลูกมาไงเดี๋ยวลูกแบบเหงา ให้ลูกดูด้วย นิ่งๆเห็นไหม ข้างหลังคือ Prairie Dog เวลาเจอลูกแกะค่ะหลายๆคนคงอยากอุ้มแต่เรามารู้วิธีการอุ้มที่ถูกต้องกันแบบนี้
อ่าก็คือจะมีทั้งขาหน้าขาหลังครับเราก็จับอย่างนี้เลยปุ๊บ
ค่ะ
นี่นิ่งมาก
ง่ายมากเหมือนอะไรทุกคนเหมือนการอุ้มหมา
การอุ้มมานะน้องๆบางคนก็จะอุ้มแบบนี้ขออนุญาตอุ้มแบบนี้บางทีก็อาจจะดิ้นได้อะไรได้โดนท้องอาจจะรัดได้อะไรเงี้ยแล้วก็
จริง ใช่ ค่ะ อ๋อวิธีการ
ครับก็คือขาหน้าขาหลังนี่คือปลอดภัยที่สุดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่กรงอะไรคะพี่ลุง
ครับตรงนี้เป็นกรงนกกระเรียนหัวมงกุฎนะครับคือสังเกตได้จาก
หัวมงหัวมง
ขนอ่าขนที่หัวของเขานะครับจะคล้ายๆมงกุฎอ่าสวยงามเลยทีเดียวที่เห็นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นลูกพ่อกับแม่สีจะสวยงามแล้วก็หัวมงกุฎจะชัดเจนเงาๆเลยครับ
ไกลมาก นี่คือหน้าตาของลูกจิงโจ้อะ จิงโจ้ขาวจิงโจ้เผือกอะโอ้ยไม่เคยเจอเลยอะ และตอนนี้
ครับผม
จุดถัดมาค่ะที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับผม
สีขาวจิ๋วๆคือ
ตอนนี้เป็นจิงโจ้แคระนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดอ่าที่เห็นทั้งหมดห้าตัวด้วยกันที่เราเห็นนะครับก็จะมีตั้งท้องมีลูกแล้วสองตัว
ไฮไลท์อยู่ที่ตั้งท้องไฮไลท์กว่าคือลูกเป็นสีขาว
อ่า <laughs> ตรงนี้ใช่แล้วครับสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้คือเป็นสีขาวในตรงนู้นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นลักษณะเด่นของของของคนเราคือที่เห็นว่าเป็นสีขาวเป็นเผือกแล้วที่พ่อกับแม่เป็นสีเทานะครับตรงนี้เป็นยีนด้อยนะครับเป็นยีนด้อยของของของลูกที่เกิดมา
ค่ะ ถ้าเป็นสัตว์ที่เขามองจะเป็นยีนด้อยแต่ถ้าเราเรา เด่นมาก
เด่นมากสวย นี่เป็นการดูน้ำหนักลูกว่าหนักหรือยังไซส์ขนาดนี้คือโอเคไหมเตรียมที่ออกจากกระเป๋าได้หรือยังอะไรเงี้ยเทียบน้ำหนักดูอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่นี่นี่เห็นหน้าเขาหรือเปล่า ท่ายาก
โอ้เออท่ายาก
ชัดชัดมากเลยอะเออ
อ้าวมีหาวด้วยอ่ะ
ต้นเดือนหน้านางจะออกมาแล้วยังคะพี่ลุงว่า
ต้นเดือนออกออกออกก็จะเริ่มออกมาโชว์ตัวมากกว่านี้แล้ว
อืม ความโชคดีมากๆเลยค่ะกับการที่มีได้มาเยือนที่ The Field Animals Dream แห่งนี้ เพราะว่ามีได้เห็นการ featuring ของพี่เต่าซูกาต้าด้วย รายการ Animal ไง ก็ต้องมีการ something like that แบบนี้โชว์ แล้วประเด็นคืออยากให้ทุกคนได้ยิน เสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงของพี่เต่าตัวผู้นั่นเอง ถ้าเรายัง on air เก้าโมงเช้าอยู่บอกเลยว่าภาพนี้มีต้องเก็บเข้ากลุ่ม นะ ทุกคนไม่สามารถดูได้ แต่ตอนนี้เราอยู่กลางคืนแล้ว สบาย สิบแปดบวกดูได้ เป็นยังไงกันบ้าง ทุ่งแห่งความฝันที่สามารถให้ทุกคนได้สัมผัสจริงค่ะ สัตว์ หลายๆชนิด และ การได้เห็นสัตว์ featuring สิ่งเหล่านี้นะคะ แสดงถึงความสมบูรณ์ อยากให้ทุกคนนะคะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ความสนุกสนานแบบนี้ในทุกๆวัน ที่นี่เลย The Field Animals Dream เพชรบุรีค่ะ
และนี่คือของรางวัลกับการร่วมสนุกถ่ายภาพ Lucky Code ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดี สัปดาห์หน้านะคะ
อดเที่ยวเลย <laughs> สม สัปดาห์นี้ไม่ได้เที่ยวไม่เป็นไร โอเคไหม มีก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้ว เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะ มีจะพาหนูและทุกๆคนไปเจอเพื่อนต่างสายพันธุ์ที่เยอะมาก กิจกรรมแบบนี้นะคะบอกเลยว่าหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น <laughs> ส่วนน้องหมาตัวไหนผู้ปกครองคนใดจะไปร่วมทริปกิจกรรมกับมีบ้าง ติดตามได้สัปดาห์หน้าจ้ะ ทุกวันอังคารห้าทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ